เทปนี้จะมาแนะนำโปรแกรม Twinmotion ว่าเขามีฟังก์ชันหนึ่งที่ผมว่าน่าสนใจมากก็คือฟังก์ชันที่จะ export Panorama Set นะครับ ก็คือว่า โดยตัวโปรแกรมของ Twinmotion เองเนี่ยเขาสามารถที่จะ export เป็นรูปนิ่ง แล้วก็ เป็นวิดีโอก็ได้นะ คือได้หลายอันนะครับ แต่ทีนี้ตรงนี้มันจะสามารถ export เป็นพาพา Panorama ได้เนาะแล้วเราก็สามารถก๊อป บวกไปเรื่อยๆ เพื่อที่จะสร้าง กล้องนะฮะ แล้วก็พอเราทำเสร็จเราสามารถ export Panorama Set ได้ ทีนี้พอเราทำเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะ export ผ่าน ผ่านอ่าอันนี้ผมขอ deselect ก่อน ก็คือว่าเราสามารถที่จะทำ Panorama Set เนี่ย export ขึ้นคลาวด์ของโปรแกรม Twinmotion ได้นะครับ ซึ่งผมอ่ะ ได้มีโอกาสทำตรงนี้จน สมบูรณ์แล้ว ผมก็เลยจะข้ามขั้นตอนตรงนี้ไปนะครับ ก็คือว่าเดี๋ยวผมเปิด สิ่งที่ผมทำเสร็จแล้ว ก็คือว่า ตรงนี้เป็นคลาวด์ของ ของผมนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นไฟล์ต่างๆที่ผม ได้ export ออกไปนะครับ ตรงนี้จะ export เป็น คล้ายๆกับ Presenter แต่ว่า export ไม่ผ่านนะครับ เพราะเครื่องผม ไม่แรงพอนะฮะ ก็เลยไม่ผ่าน ตรงนี้จะเป็น Panorama Set นะครับ แล้วมัน work ยังไงครับ คือ Panorama Set เนี่ยเขาจะเอา สมมุติว่าเรา export ไป สี่ห้า มุมของ Camera นะครับ เขาก็จะ render แล้วก็จะ export เข้าสู่ เข้าสู่ Cloud ของ twinmotion dot unreal engine dot com นะครับ แล้วก็ เราสามารถแชร์ลิงก์พวกนี้เนี่ย ตัวนี้คือลิงก์นะครับ ไปให้กับ เพื่อนของเราหรือใครก็ได้ที่เขาจะรับลิงก์แล้วเขาจะสามารถไปสำรวจ ภาพพาโนรามาที่ที่มีหลายอันต่อกันนะครับ แล้วก็เราจะต้องส่ง ตัวที่เป็น password ให้เขานะครับ อย่างเช่นผมอยากจะดูตรงนี้ผมก็กด view ปุ๊บเขาก็จะวิ่งเข้าสู่หน้า หน้าจอ ที่เป็นไฟล์นี้นะครับ ก็รอโหลดสักครู่หนึ่งนะครับ โอเค พอเข้าปุ๊บตรงนี้มันจะคล้ายๆกับ เป็น interactive แล้ว ตรงนี้เขาจะบอกว่าเราอยากจะ teleport ก็กด double click ตรงนี้ เราอยากจะ หมุนดูยังไงก็ได้ ซูมเข้าซูมออกก็ได้นะครับ เราก็กดปิดนะครับ ทีนี้เราก็จะสามารถสำรวจ พาโนรามา ของเราได้นะครับ อ่าตรงนี้ผมซูมเข้าก็ได้นะครับ ก็คือเรา double click ตรงนี้ ซูมออก สมมติ double click ตรงนี้ปุ๊บ ผมอยากจะไป อ่าเดี๋ยวนะ นี่ทำนาน ปึ๊บ แป๊บหนึ่ง ปกติถ้ามีจุดที่มันจะจำได้เนี่ยมันจะจำได้นะฮะหรือว่าเราจะจำจากนี้ก็ได้นะครับ กดปึ้งเข้ามาก็จะจำ ตรงนี้ คือนี่นี่คือ space เดียวกันนะครับ ผม double click ตรงนี้อ่าคือ double click เนี้ยเขาก็จะ เหมือนกับ move ขึ้นมานะครับ ช่วยให้เราเห็น space ได้ง่ายขึ้นนะครับ ตรงนี้เรา ถ้าเราเปิด hotspot on จะง่ายกว่า ปึ๊บอ่า นะเอออย่างเงี้ยคืออย่างเงี้ยเราจะเห็นจุด double click ตรงจุดเนี่ยเขาก็จะ วิ่งเข้าไปคือถ้าเปิด hotspot เนี่ยจะเห็นชัดกว่า ตรงนี้เป็นจุดที่ทำการตั้งกล้องไว้ พอไม่เห็น hotspot นี่จะดูยากหน่อย สมมติว่าผมปิดจุด hotspot เอ่อถ้า never display เนี่ยก็จะมองไม่เห็น หายไปเลย คือคือคืออย่างนี้ถ้าไม่มีมันก็จะดูสวยแต่ว่าเราก็จะ กะจุดยาก อยู่ตรงนี้ double click ปึ๊บอ่าเขาก็จะซูม เข้าไป ตรงนี้ double click อาจจะไม่ตรงจุดอ่ะตรงแล้ว ตรงนี้เราก็จะเข้ามาสำรวจพื้นที่เห็นไหม คือผม render เก็บไว้หลายหลายรูปทีเดียว มันทำให้การสำรวจ space เนี่ยมันง่ายขึ้น อะไรแบบนี้ซึ่งผมว่าเป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างดีมากนะ จะโชว์หรือไม่โชว์ก็ได้ โชว์ก็จะดูง่ายกว่า เนี่ยเห็นไหมมันเป็นจุด ก็จะ วาร์ปเข้าไปง่ายหน่อยนะฮะ นี้ อะไรแบบนี้ตรงนี้ก็มีคือมีหลายจุด เราก็จะสามารถสำรวจพาโนรามาของเรา ได้ค่อนข้างง่ายซูม กด double click ก็ประมาณนี้นะครับ ก็จะมีการลูกเล่นอะไรตรงนี้ control keyboard teleport near อ๋อ ตรงนี้ทำอย่างนี้ได้ด้วยเหรอ track อ่ะเดี๋ยวผมยังไม่ลองเล่นตรงนี้เลยอ่ะเดี๋ยวจะลองดูซิว่ามันยังไงวะ อ๋อ ตรงนี้เราสามารถที่จะใช้บนมือถือก็ได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวเรา ปิดตรงนี้กัน ยังไม่เคยลองใช้ อ๋อ เออ สะดวกฮะ เราสามารถใช้แป้นคีย์บอร์ดกดซูมเข้าได้ อืม จะเหมือนเกมมากกว่าเนาะ ถ้าเรามี กด เออ ซูมเข้าสะดวกกว่าฮะ ผมไม่เคยลองเลย ใช้คีย์บอร์ดในการ control ที่จะเดินไปดูพื้นที่ต่างๆ กดซูม นี่ไม่มีแล้วเหรอ ซูม อืม เออ work เหมือนกันวิธีนี้ ตรงนี้มีอะไรนะ ตรงนี้เราทำบนคอมพิวเตอร์ ตรงนี้รู้สึกจะใช้กับ พวกแท็บเล็ตอะไรพวกนี้ได้เหมือนกันนะครับ เราสามารถ Copy ลิงก์พวกนี้ส่ง ส่งแท็บเล็ตได้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดู Cloud อีกอันหนึ่ง ตรงนี้ผมกด View เป็น Render ตอนกลางคืน ก็จะใช้เวลาโหลด นะครับ สักครู่หนึ่ง คือถ้าเราเป็นเจ้าของ account ของเราเองเนี่ย เราไม่จำเป็นต้องใช้ password นะครับ แต่เวลาเราส่งไปให้คนอื่นเนี่ย เราต้องใช้ password ในการส่งให้เขานะครับ ตรงนี้เป็นกลางคืนเนาะ ผมกด ลูกศรเพื่อที่จะ ซูมเข้า ไม่ได้หรอก มันจะได้นะ อ่า ยังไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ อาจจะต้องกด setting หรือเปล่า on control keyboard on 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 ปิด อ่ะตรงนี้เห็นเครื่องหมายแล้ว double click อืม โอเคเราใช้คีย์บอร์ด อ่ะ เมื่อกี้มันเพิ่งเข้ามาแล้วมันก็เลยงงๆมั้ง ซ่อน ถ้าไม่โชว์ ใช้ auto ก็จะไม่โชว์ ทะลุออกมาเลย โอเคใช้คีย์บอร์ด ก็ถ้าใช้เป็นก็ก็สนุกดีนะ ก็ผมว่าเป็นฟังก์ชันที่โอเคแล้วแหละ เออ แบบเราจะโชว์ เครื่องหมาย on ก็ได้ ก็จะสะดวกหน่อย jump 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 ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ ถือเป็นฟังก์ชันที่ผมว่าเข้าท่าดีนะ ตอนนี้เรากำลังใช้มือถือนะครับในการลองเล่น Panorama นะครับของ Twinmotion ก็ ตรงนี้ ส่วนใหญ่มือถือเราจะเล่นทางตั้งมากกว่าทางนอนนะครับ ดูเหมือนจะสะดวกกว่า ซูมเข้าไป สำรวจพื้นที่ของเรา ได้นะครับ แล้วก็ ให้เราเข้าไปทางนี้ ดับเบิลคลิกตรงนี้ เหมือนกับมันต้องกระตุ้นทีนึงก่อนนะ เพราะที่ผมเล่น พอเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ดับเบิลคลิกเนี้ย ซูมออกอ้าวเขาก็จะซูมเข้ามา เราสามารถซูมออกมาได้แบบนี้ ดับเบิลคลิกตึกตึก ก็จะเป็นแบบนี้ได้นะฮะ แล้วก็ คือก็จะวิธีการเล่นก็จะคล้ายกับ บน คอมพิวเตอร์นะครับ ผมดับเบิลคลิกนี้หนึ่งที อ่า ก็ประมาณนี้แล้วก็เออแป๊บหนึ่งเนาะ ตรงนี้ ก็เป็นซีนกลางคืนที่ผมทำไว้นะฮะ ก็ปิด ปึ้ง ก็ถือว่าสะดวกดีในการส่งข้อมูลนะครับ เราเลือก ตรงนี้หนึ่งทีก่อนดับเบิลคลิกปึ๊บให้มันเกิดการทุนดับเบิลคลิกตึ๊ก ตึ๊กตึ๊กซูมเข้ามานะฮะ ปึ้ง ตึ๊กตึ๊ก เรา setting ก็ได้นะ ถ้าอยากจะให้เขาโชว์ก็กด on ก็ปิด พอเปิด on ปุ๊บเราจะเห็นจุดที่ setting ไว้ มันก็จะง่ายในการกด จะไม่โชว์ก็ได้ แต่โชว์ก็จะทำให้การเลือกสะดวกขึ้นนะฮะ ตรงนี้ไม่ได้เซตไว้ เนี่ยเห็นไหมมันจะมีจุดที่เรา mark ไว้ นะครับ ตอน Export ไปเนี่ยเขาก็จะ ต่อให้อัตโนมัติ ตอนนี้มีจุด mark ประมาณ หนึ่ง สอง double click ตรงนี้ปุ๊บ คือมีจุด mark ก็จะสามารถสมมติ อันนี้ก็มีจุด mark จุดหนึ่งนะฮะ ก็ ผมว่าฟังก์ชันนี้ work มากเลย ที่ผมตอนเล่น Twinmotion นี่ไม่เคยไม่เคยใช้ฟังก์ชันนี้มาก่อนนะฮะ พอใช้แล้วก็รู้สึกว่าเออ work ดีอะชอบชอบเลยแหละ ตึ๊ก ก็ ขอจบรีวิวนะครับ Panorama Set นะครับที่ Export ขึ้น Cloud ของ Twinmotion แล้วก็สามารถส่งลิงก์นี้ไปให้คนที่เราต้องการสื่อสารงานได้นะครับ ก็ จบแล้วครับ เทปนี้สวัสดี